สวัสดีค่ะ ยายตาพัทยาจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายตาพามากินยำหัวหมูจ้า ยำหัวหมูแซ่บๆ ยั่วๆ เผ็ดๆ จ้า อันน้ำยำยายก็ใส่น้ำปลาแดกคือเก่าจ้า มักปลาแดก <laughs> ยายซื้อหัวหมูมาสามหัวจ้า อันฮู้จักกันกับร้าน อันนี้เพิ่นน้องนุชจ้า อยู่แถวบ้านยายตานี่แหละ เวลาเพิ่นมีจักหัวจั่งซี้ เพิ่นก็สิโทรมาบอก เจ๊ มีหัวหมูหั่นน่ะ อยู่ห้วยขวางนั่นเด้อค่ะ เลยห้วยขวางไป บ้านอำเภอนั่น อันห้วยขวางนี่คือเป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเลยล่ะ ตัวบิ๊กซีอิหยัง หัวใหญ่อยู่เด้อค่ะ ลาวขายหัวละ 200 อาทิตย์หนึ่งก็สิมีมาเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็สิเก็บไปให้ยายตา เทิงไส้ใหญ่ไส้อ่อนไส้หยัง แล้วก็เอามาให้ลูกน้อง นั่นจ้ะ หัวใหญ่จ้ะ หัวละ 200 ยังอยู่ในตู้อยู่สามหัว ยายซื้อมาสามหัวก็กินทันได้หมด ยายก็เลยเอามายำจ้ะ ยำมันเผ็ดๆ แซ่บๆ แซ่บๆ จ้ะ หลายๆ ค่ะ ยำหลาย <laughs> กินเพื่อ อันยำเพื่อยามมื้อแลงนำค่ะ เฮ็ดเทื่อเดียว เดี๋ยวยายก็ออกไปธุระแล้วจ้า ยำอันหัวหมูเนาะค่ะเนาะ นึ่งแล้วก็มา พอมันเปื่อย บ่เปื่อยหลายนะคะ กรุบๆๆ ยายก็มาแทะออก ลอกออก บ่แม่นยำเทิงหัวเด้อ ยำหัวหมู <laughs> จ้า แล้วก็มีผักค่ะ ผักหอมญี่ปุ่น แตงกวา แล้วก็หอมไทยจ้ะ มันเพราะว่าใส่หลายแล้วเป็นผักไอ้ขึ้นฉ่าย ผักกัน ใส่ยำใส่แตงนำหน่วยหนึ่งจ้ะ แล้วก็ยายเอาข้าวสวยมาหน่อยหนึ่งนะ หิว ง่ายหิวข้าว แล้วก็น้ำดื่มแม่มดจ้า ผู้อุปถัมภ์อย่างเป็นทางการนะคะ จ้า กินเผ็ดๆ ก็สิมีน้ำดื่มเย็นๆ สะอาดๆ ชื่นใจไว้แต่กินนำจ้า ย่าจ้า มากินข้าวค่ะ มากินนำกัน โอ้ บ่แม่นกินข้าวกินยำนำกันจ้า มาเด้อจ้า กินนำกันจ้า โอ้ย อันกินยำหัวหมู น้ำยำยายใส่น้ำปลาแดกขวดจ้ะ ใส่น้ำผสม ตำพริกแห้งเผ็ดๆ แล้วก็พริกดิบผสมกันจ้ะ ตำรวมกันมันจั่งเผ็ดจี๊ดจ๊าด ซดน้ำนำ เผ็ดคัก อุ้ย แซ่บ รสสุดยอดเลยจ้ะ เข้มข้น ส่วนดังหมู เมนูนี้ไผย้านอ้วนกินบ่ได้เลยจ้ะนี่ <laughs> โอ้ย เผ็ด อุ้ย แซ่บ รสเข้มข้นคักค่ะ โอ้ยจ้ะ ยิ่งกินยิ่งมันยิ่งแซ่บ เผ็ด เป็นกับแกล้มก็แซ่บเด้อค่ะเนี่ย ส่วนดังจ้ะ กรุบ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  เผ็ด แซ่บสุดยอด สุดยอด รสจัดจ้าน ถูกปากคักค่ะ แซ่บ นัว โอ้ย เผ็ดจ้ะ เผ็ด เผ็ดบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ คันว่าสิว่า โอ้ย ยายตาหยอกยายแม่น รู้จักว่าเผ็ดอยู่ก็กินก็เฮ็ดเผ็ดสิ <laughs> บ่เผ็ดบ่แซ่บจ้า บ่แล้ว บ่แล้ว โอ้ย แซ่บ มีแฮงจ้า น้ำดื่มแม่มดช่วยด้วย อิ่มแล้วจ้า ยายตาอิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้ว อิ่มแล้วจ้า เย็นๆ สะอาดชื่นใจค่ะ เผ็ดๆ สิกินน้ำแล้วก็มีแฮงจ้า น้ำดื่มแม่มดนะจ้า น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้า ว้าย เผ็ดเผ็ด อร่อย อร่อย ว้าย เจ้ย อิ่มจ้ะ แซ่บ ขอบคุณกับข้าว ขอบคุณค่ะ แซ่บหลายจ้า คลิปนี้ยายก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายตาด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า จุ๊บๆ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ